ฐานการโอนเงิน
เอ๊คุณอย่า มากสิ รถน่ะคุณยังผ่อนไม่หมดเลย
ไหนไหนไหนพี่ดุ่มไง
รู้ค่ะว่ายังผ่อนไม่หมด
รูเล็ตเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับไป
หนูยอมได้เหรอ เราเป็นหนี้อยู่คนเดียวแล้วคนนู้นล่ะ
ก็ที่ผ่านมาก็จ่ายไปหลายล้านมากแล้วไงคะ
มาครับทุกคนมาสรุปประเด็นของคุณเอ้ชุติมากันสักหน่อยครับที่เมื่อไม่นานมานี้นะฮะไปออกรายการดังมาพร้อมกับอดีตหวานใจอย่างคุณฟร้องศุภกิจครับโดยเนื้อความในรายการนะครับที่พี่เอพูดออกมานั้นพอจะสรุปแบบสังเขปได้ดังนี้ฮะ พี่เอเผยว่าพาน้องมาดูแลโดยที่แม่เขาก็ยินยอมพี่เอยอมรับว่าจ่ายค่าเทอมให้ส่งเรียนตั้งแต่ปี 1ส่งมา6ปีป่านนี้ยังเรียนไม่จบ ซื้อบ้านซื้อรถในชื่อฟร้องเพราะอยากให้น้องนั้นมีสมบัติเป็นของตนเอง เอดาวแล้วก็ผ่อนบ้านเดือนละ 20,000 บาทรถอีก 20,000 บาทเองัดหลักฐานแม่ฟร้องให้เอนั้นออกจากบ้านแต่ห้ามเอาของไปนอกจากเสื้อผ้าของเอเท่านั้น เอหยุดผ่อนบ้านเพราะออกมา3เดือนแล้วแต่ยังต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเพราะฟร้องยังอยู่ในบ้าน สุดท้ายเอปล่อยให้ธนาคารนั้นยึดบ้านไปแล้ว หยุดผ่อนรถเพราะฟร้องนั้นเคยเอารถไปรีไฟแนนซ์แล้วเอาเงินไปใช้ ตอนนี้รถอยู่ที่สน.เอตัดสินใจให้ไฟแนนซ์ยึดรถไม่ผ่อนต่อฟร้องโอนเงินเข้าบัญชีเอไปปั่นคาบาร่าวงเล็บพนันออนไลน์ เอเล่าว่าฟร้องนั้นยืมเงินเพื่อนของเอจำนวน 250,000 บาทไปทำธุรกิจส่วนตัว ตอนนี้ก็ยังอยากให้น้องมีชีวิตที่ดี 6-7 ปีที่อยู่ด้วยกันนั้นมีความทรงจำดีๆแต่หลังจากนี้ขอต่างคนต่างอยู่นี่แหละครับเป็นการสรุปประเด็นพอสังเขปของคุณเอนะครับซึ่งติดตามประเด็นสรุปของคุณฟรองได้นะครับใน YouTube คมชัดลึกบันเทิงครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ